ครับ สวัสดีครับ พบกับผม แมน ดี ไอ วาย Channel นะครับ ตอนนี้มาถ่ายให้ดูตอนค่ำๆเลยนะครับ จะมาพูดถึงเรื่องประสบการณ์นะครับ ที่ผมได้นำรถนะครับ ไปอุด EGR นะครับ แล้วก็ใส่ Air โฟร์ นะครับ ปิดการทำงานของมอเตอร์ EGR นะครับ แล้วก็เปลี่ยนใส่ท่อแทนแคทนะครับ สเต็ปแบบว่าสเต็ปใช้งานนะครับ เปิดฝาครอบเครื่องออกก่อน จะได้ดูกันชัดๆนะครับ ภาพมันจะมืดๆหน่อยนะครับ ถ่ายตอนเย็นๆนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ นี่คือหน้าตาของเครื่อง All New D-Max วี จี เอส Turbo เครื่อง สามพัน นะครับ ผมจะให้ดูตรงที่ผมอุดนะ ตรงนี้ที่เขาเรียกว่าตัวสีฟ้าๆนี่ครับ ไอตัวสีฟ้าๆนี่เขาเรียกว่า EGR นะครับ G EGR คืออะไรนะ ก็คือนะ การนำไอเสียเข้าไปเผาไหม้ใหม่ในห้องเครื่องนะครับ ก็คือเข้าไปทางเข้าร่วม ไอ ดี นะครับ ถามว่าดีไหมนะครับ ดีต่อโลกนะครับ มลภาวะนะครับ คือไม่ให้ปล่อยไอเสียที่เป็นมลพิษออกสู่อากาศนะครับ แต่ว่าทำไมถึงอุดล่ะนะครับ ในโรงงานเขาทำมาดีแล้วนะครับ ทำไมถึงอุดนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือรักโลกนะครับ รักโลกมากนะครับ แต่ข้อเสียก็คือนะครับ มันจะทำให้ท่อร่วม ไอ ดี เราตันนะครับ นี่คืออะไรอะไรคือท่อร่วม ไอ ดี นะ ก็คือฝั่งนี้นะครับ นี่ก็คือนะครับ นี่คือเทอร์โบนะครับ เทอร์โบเป่าอากาศขึ้นมานะครับ ผ่านอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เข้ามาทาง ไอ ดี นะครับ นี่นะครับ นี่ฝั่ง ไอ ดี นะครับ EGR นะครับ ก็เข้ามานะครับ จากออกจากท่อไอเสียนะครับ EGR นี่ออกมาจากท่อไอเสียตรงนี้นะครับ ไปเข้าฝั่งนู้นนะครับ แล้ววน วนเข้ามาท่อ ไอ ดี นะครับ ทำให้ ไอ ดี เรามีไอเสียนะครับ แทนที่จะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ เข้าไปหา ไอ ดี เลยนะครับ มันทำให้ ไอ ดี เราตันนะครับ รถอืด รถวิ่งไม่ได้ ควันดำเร่งไม่ขึ้น เปลืองน้ำมันนะครับ สำหรับถ้าสำหรับเขม่าจากไอเสียนะครับ ที่มาจาก EGR เข้ามาแล้วนะครับ ขออภัยนะครับ เสียงรบกวนนะครับ <laughs> ลูกเจี๊ยบร้องเจี๊ยบๆเลยนะครับ ทำให้รถเร่งไม่ขึ้นนะครับ อัตราการกินน้ำมันเปลืองยิ่งขึ้นนะครับ แต่มันดีต่อมลภาวะนะครับ ก็คือโรงงานเขาทำให้ ทำเอาไอเสียเข้ามาเผาไหม้ใหม่นะครับ ก็คือ reset รี รีเอาไอเสียเข้ามาวนเผาไหม้ใหม่นะครับ สำหรับประสบการณ์หรือการขับ ผมว่าขับดีขึ้นนะนะครับ ตั้งแต่อุดมานะครับ อุดแล้วก็ใส่ แอร์โฟร์ นะครับ คันเร่งเบาขึ้นครับ รถรอบมาไวนะครับ ประหยัดน้ำมันไหม ประหยัดนะครับ ประหยัดยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ถึงกับเท่าตัว แต่ว่าประหยัดรถคล่องตัวขึ้นนะครับ อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับ ผมยังไม่ไปล้าง ไอ ดี นะครับ ถ้าให้ดีต้องไปล้าง ไอ ดี นะครับ เนี่ยให้ดูนะครับ นี่คือ EGR นะครับ ส่วนแทนแคทนะครับ นะครับ นะครับ อุด EGR แล้วก็ต้องเปลี่ยนแทนแคทด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาไอเสียเข้าไปเผาไหม้ใหม่แล้วนะครับ ไอเสียจะออกที่ ตูดเทอร์โบอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้ามี cat ก็ cat รองไว้ก็จะทำให้ให้เทอร์โบเรานะครับ เอ่อ อะไรเขาเรียกอะไร ทำให้เทอร์โบเราทำงาน ช้าขึ้นนะครับ แบบว่า อากาศออกไม่ทันเทอร์โบนะครับ แบบนั้นนะครับ ครับจากประสบการณ์ก็ถือว่าขับดียิ่งขึ้นครับ ก็ให้เพื่อนๆเอาไปคิดเป็นวิทยาทานดูนะครับ ว่าสมควรหรือไม่สมควรอย่างไรนะครับ ผมก็มาแชร์ประสบการณ์เรื่อง รถนะครับ เรื่องเครื่องยนต์นะครับ การดูแลรักษาเบื้องต้น นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ